สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Samurai Way หกสิบเก้า ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงลึกของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกอันน่าหลงใหลของซามูไรและนินจา ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวการต่อสู้ เกียรติยศ และความลับที่ถูกซ่อนเร้น วันนี้เราจะมาเปิดเผยเรื่องราวของบุรุษผู้หนึ่ง ที่ชื่อของเขาถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ในฐานะกบฏผู้ยิ่งใหญ่ แต่แท้จริงแล้ว เขาอาจเป็นเพียงวีรบุรุษผู้ถูกความจริงบิดเบือนไอ เขาคือไทระโนะมาซากาโดะ เรื่องราวของมาซากาโดะไม่ใช่แค่การก่อกบฏธรรมดา แต่มันคือการปะทะกันของอำนาจ ความยุติธรรมและโชคชะตา ที่พลิกผันอย่างคาดไม่ถึง ในยุคเฮออันอันรุ่งเรืองตีเกียวโต เต็มไปด้วยความศิวิไลซ์แต่ในชนบทห่างไกลกลับเต็มไปด้วยความวู่นวายและขุนนางท้องถิ่น ที่กดขี่ข่มเหงประชาชน ท่ามกลางความมืดมิด นั่นเอง บุรุษผู้หนึ่งได้ลุกขึ้นยืนหยัดท้าทายอำนาจของราชสำนัก ที่ดูเหมือนจะละเลยความทุกข์ยากของราษฎร เขาคือไทระโนะมาซากาโดะผู้สืบเชื้อสายจากตระกูลไทระอันทรงอิทธิพล แต่กลับเลือกที่จะเดินบนเส้นทางที่แตกต่างออกไป เส้นทางที่นำพาเขาไปสู่ตำนานที่ยังคงเป็นปริศนาจังแน่ถึงทุกวันนี้หลายคนรู้จักเขาในฐานะผู้ก่อกบฏที่ถูกปราบปราม แต่มีน้อยคนนักที่จะรู้ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังแรงจูงใจที่แท้จริงและความจริงอันน่าตกตะลึง ที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้หน้ากากของประวัติศาสตร์ ที่ถูกเขียนขึ้นโดยผู้ชนะ เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันยิ่งใหญ่นี้ เพื่อไขปริศนาว่า อะไรคือสิ่งที่ผลักดันให้มะซากาโดะต้องจับดาบขึ้นต่อสู้กับอำนาจที่เหนือกว่าคือความจริงที่ถูกเก็บงำไว้มานานนับพันปี เตรียมตัวให้พร้อม เพราะการเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อประวัติศาสตร์ซามูไรไปตลอดกาล นี่คือการเปิดเผยความจริงที่ถูกกดทับมานานนับพันปี ความจริงเกี่ยวกับไทระโนะมาซากาโดะ ก่อนที่ไทระโนะมาซากาโดะจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของการกบฏ เรื่องราวของเขาเริ่มต้นจากความขัดแย้งภายในครอบครัว ความบาดหมางระหว่างสายเลือดเดียวกันที่รุนแรงกว่าการต่อสู้กับศัตรูภายนอก ตระกูลไทระเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ผู้ทรงอิทธิพลในยุคเฮออัน มีสาขามากมาย กระจายอยู่ทั่วแคว้นคันโต มาซากาโดะเองก็เป็นหนึ่งในทายาทของตระกูลนี้ แต่ไม่ใช่ทุกคนในตระกูลจะเห็นพ้องต้องกันในเรื่องอำนาจและผลประโยชน์ ความขัดแย้งเริ่มต้นขึ้นเมื่อมาซากาโดะพยายามเรียกร้องสิทธิ์ในที่ดิน และตำแหน่งที่ควรจะเป็นของเขาจากญาติพี่น้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับไทระโนะซาดาโมริลูกพี่ลูกน้องของเขา และไทระโนะคุนิกะอาอาของเขา ซึ่งทั้งคู่ต่างก็มีอิทธิพลและอำนาจในท้องถิ่น ความบาดหมางนี้ไม่เป็นเพียงแค่เรื่องส่วนตัว แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงความเสื่อมโทรมของระบบการปกครองส่วนกลาง ที่ไม่สามารถควบคุมขุนนางท้องถิ่นได้ทำให้เกิดการแย่งชิงอำนาจ และที่ดินกันเองอย่างดุเดือด การที่ราชสำนักในเกียวโต ไม่สามารถเข้ามาไกล่เกลี่ยหรือตัดสินข้อพิพาทได้อย่างยุติธรรมทำให้มาซากาโดะรู้สึกว่าเขาต้องพึ่งพาตนเองเพื่อปกป้องสิทธิของถูกญาติพี่น้องหักหลังและถูกราชสำนักมองข้ามได้กลายเป็นเชื้อเพลิงสำคัญที่จุดประกายความโกรธแค้นในใจของมาซากาโดและผลักดันให้เขาต้องจับดาบขึ้นมาต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของตนเองและของประชาชนที่ถูกกดขี่นี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่ออำนาจแต่เป็นการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีและเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคนที่เขาปกป้อง ความขัดแย้งไทยภายในตระกูลนี้เองที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานอันยิ่งใหญ่ของไทระโนมาซากาโดบุรุษผู้ที่ถูกผลักดันให้กลายเป็นกบฏโดยสถานการณ์และความยุติธรรมที่เขาต้องเผชิญหน้าท่ามกลางความขัดแย้งที่ปะทุขึ้นไทระโนมาซากาโดไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้ถูกกระทำแต่เขาคือยอดนักรบผู้เปี่ยมด้วยพรสวรรค์และวินัย การฝึกฝนของเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในลานประลองแต่เป็นการหล่อหลอมร่างกายและจิตใจให้แข็งแกร่งราวเหล็กกล้าเขามีชื่อเสียงในด้านความเชี่ยวชาญในการใช้ดาบคาตานะและธนูซึ่งเป็นทักษะสำคัญของซามูไรในยุคนั้นนั้นว่ากันว่ามาซากาโดะสามารถยิงธนูได้อย่างแม่นยำแม้ในขณะควบม้าเต็มฝีเท้าและการใช้ดาบของเขาก็รวดเร็วและเด็ดขาดจนยากที่จะหาใครเทียบได้การฝึกฝนของเขาไม่ได้มีเพียงแค่การต่อสู้แต่ยังรวมถึงยุทธวิธีการวางแผนและการอ่านสถานการณ์ในสนามรบซึ่งทำให้เขากลายเป็นผู้นำที่ชาญฉลาดและน่าเกรงขามเขารู้จักใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ในการซุ่มโจมตีและหลบหนีและสามารถพลิกสถานการณ์ที่เสียเปรียบให้กลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบได้อย่างน่าทึ่งด้วยความสามารถและบุคลิกที่น่าเชื่อถือมาซากาโดะจึงสามารถรวบรวมผู้คนมากมายที่ได้รับความเดือดร้อนจากการกดขี่ของขุนนางท้องถิ่นให้มารวมตัวกันภายใต้ธงของเขาผู้คนเหล่านั้นเห็นในตัวเขาถึงความหวังและผู้นำที่จะนำพาพวกเขาไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นมาซากาโดะไม่ได้เพียงแค่เป็นนักรบที่เก่งกาจแต่เขายังเป็นผู้ที่มีความเมตตาและยุติธรรมต่อผู้ใต้บังคับบัญชาซึ่งทำให้เขากลายเป็นที่รักและได้รับความภักดีจากผู้ติดตามอย่างแท้จริงเรื่องราวของเขาจึงไม่ใช่แค่การก่อกบฏแต่เป็นการลุกขึ้นสู้ของประชาชนที่ถูกกดขี่ภายใต้การนำของยอดนักรบผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรม การฝึกฝนอย่างหนักและความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติของมาซากาโด อาจทำให้เขากลายเป็นกำลังสำคัญที่ยากจะต้านทานและเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานอันยิ่งใหญ่ ที่ยังคงเล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้เมื่อความขัดแย้งภายในตระกูลไทระทวีความรุนแรงขึ้น ไทระโนมาซากาโดะได้พยายามร้องเรียนต่อราชสำนักในเกียวโตหลายต่อหลายครั้งเพื่อขอความเป็นธรรมและให้ราชสำนักเข้ามาไกล่เกลี่ยข้อพิพาท แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมาคือความเฉยเมยและการเพิกเฉยจากผู้มีอำนาจในเมืองหลวงราชสำนักในยุคเฮอันนั้นเต็มไปด้วยพิธีรีตองและความซับซ้อนทางกาเรื่องเมืองขุนนางในเกียวโตมักจะให้ความสำคัญกับเรื่องราวภายในวังหลวงมากกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในชนบทห่างไกล พวกเขาอาจมองว่าเรื่องราวของมาซากาโดะเป็นเพียงความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ ระหว่างขุนนางท้องถิ่น หรืออาจไม่ต้องการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความบาดหมางของตระกูลไทระที่ทรงอิทธิพล แต่สำหรับมาซากาโดะแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่มันคือการละเลยหน้าที่ของรัฐบาลกลางในการปกป้องประชาชนและมอบความยุติธรรม การที่คำร้องของเขาถูกปัดทิ้งซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ความเชื่อมั่นที่เขามีต่อราชสำนักพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ความรู้สึกถูกทอดทิ้ง และถูกหักหลังจากผู้ที่ควรจะปกป้องเขา ได้กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ผลักดันให้มาซากาโดะตัดสินใจที่จะไม่พึ่งพาราชสำนักอีกต่อไป จะลุกขึ้นสู้ด้วยตัวเองเพื่อปกป้องสิ่งที่เขายึดมั่น ความจริงที่ถูกกดทับมานานคือราชสำนักอาจไม่ได้แค่มองข้าม แต่พวกเขาอาจเลือกที่จะมองไม่เห็นปัญหาของมาซากาโดะ เพราะการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งของตระกูลไทระ อาจนำมาซึ่งความยุ่งยากทางการเมือง ที่พวกเขาไม่ต้องการเผชิญหน้า ความเฉยเมยนี้เองที่ทำให้มาซากาโดะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องประกาศตนเป็นอิสระ และก่อการกบฏขึ้น นี่คือจุดเริ่ม เปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เขาจากผู้เรียกร้องความยุติธรรม กลายเป็นกบฏในสายตาของราชสำนัก และเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานอันน่าเศร้า แต่ยิ่งใหญ่ของเขา เมื่อความพยายามในการขอความเป็นธรรมจากราชสำนัก ไม่เป็นผล ไทระโนะมาซากาโดะจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องจับดาบขึ้นมาต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของตนเอง และเพื่อผู้คนที่เขาปกป้อง การลุกฮือของเขาเริ่มต้นขึ้นในแคว้นคันโต ซึ่งเป็นภูมิภาคที่เขาและผู้ติดตามมีความคุ้นเคยกับภูมิประเทศเป็นอย่างดี มาซากาโดะแสดงให้เห็นถึงความเป็นอัจฉริยะ ด้านการรบ เขาไม่ได้อาศัยเพียงแค่กำลังคน แต่ยังใช้ยุทธวิธีที่ชาญฉลาดในการเอาชนะศัตรูที่เหนือกว่า เขาใช้ภูมิประเทศที่เป็นป่าเขาและแม่น้ำให้เป็นประโยชน์ในการซุ่มโจมตีและหลบหนีทำให้กองทัพของราชสำนักที่มาจากเมืองหลวงต้องเผชิญกับความยากลำบากในการต่อสู้ในพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคย หนึ่งในยุทธวิธีที่โดดเด่นของมาซากาโดะคือการโจมตีแบบสายฟ้าแลบและถอนกำลังอย่างรวดเร็วทำให้กองทัพของราชสำนักไม่สามารถตอบโต้ได้อย่างทันท่วงที เขาสามารถเอาชนะขุนนางท้องถิ่นหลายคนได้อย่างง่ายดาย และขยายอิทธิพลของตนเองออกไปอย่างรวดเร็ว จนสามารถควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของแคว้นคันโตได้สำเร็จ ชัยชนะเหล่านี้ไม่ได้มาจากการสู้รบแบบตรงไปตรงมาเสมอไป แต่มาจากการวางแผนที่แยบยลทำให้เขากลายเป็นที่หวาดกลัวของศัตรู และเป็นที่ยกย่องของผู้ติดตามการต่อสู้ของมาซากาโดะ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การกบฏทางทหาร แต่เป็นการแสดงออกถึงความไม่พอใจของประชาชนในชนบท ต่อการปกครองที่ไม่เป็นธรรมของราชสำนัก ชัยชนะของเขาในสมรภูมิต่างๆ เป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถในการเป็นผู้นำและนักรบที่หาตัวจับยาก และทำให้ชื่อของไทระ โนะมาซากาโดะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ในฐานะผู้ที่กล้าท้าทายอำนาจสูงสุดของญี่ปุ่น ในเรื่องราวของไทระโนมาซากาโด ปราสาทและป้อมปราการต่างๆ มีบทบาทสำคัญในการเป็นฐานที่มั่น และสัญลักษณ์ของอำนาจของเขา แม้ว่าข้อมูลเกี่ยวกับปราสาทที่เขาใช้จะไม่ได้ชัดเจนเท่าปราสาทในยุคหลัง แต่มีหลักฐานและตำนานที่บ่งชี้ถึงสถานที่สำคัญหลายแห่งที่เกี่ยวข้องกับเขา หนึ่งในนั้นคือ ปราสาทที่เชื่อกันว่าเป็นฐานบัญชาการหลักของเขา ซึ่งมักถูกเรียกว่าปราสาทอิชิอิ อิชิอิ Castle หรือปราสาทโคจิมะ โคจิมะ Castle ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ปัจจุบันคือจังหวัดอิบารากิ ปราสาทเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่โครงสร้างทางกายภาพ แต่เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้ติดตามของมาซากาโด เป็นสถานที่ที่เขาใช้ในการวางแผนการรบ ฝึกฝนกองทัพ และรวบรวมเสบียง ว่ากันว่าปราสาทของมาซากาโดถูกสร้างขึ้นอย่าง แม้กับมีระบบป้องกันที่ซับซ้อนทำให้ยากต่อการโจมตีจากภายนอก นอกจากนี้ยังมีตำนานเล่าขานถึงปราสาทเหล็ก Iron Castle ของมาซากาโด ซึ่งเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่ง จนไม่มีใครสามารถตีแตกได้ แม้ว่านี่อาจเป็นเพียงตำนานที่เสริมสร้างความน่าเกรงขามให้กับเขา แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการป้องกัน และยุทธศาสตร์การสร้างฐานที่มั่น นั่นของมาซากาโด ปราสาทเหล่านี้เป็นพยานเงียบต่อ การต่อสู้ของมาซากาโดะเป็นสถานที่ที่เขาตัดสินใจครั้งสำคัญ เป็นจุดเริ่มต้นของการโจมตี และเป็นที่หลบภัยเมื่อถูกไล่ล่า การศึกษาถึงปราสาทและป้อมปราการที่เกี่ยวข้องกับมาซากาโดะช่วยให้เราเข้าใจถึงยุทธวิธีทางทหารของเขา และความสำคัญของภูมิประเทศในการทำสงครามในยุคโบราณ ปราสาทเหล่านี้ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความเดเด็ดเดี่ยวของไทระโนะมาซากาโดะผู้ที่กล้าท้าทายอำนาจสูงสุด จากฐานที่มั่นอันแข็งแกร่งของเขาในดินแดนตะวันออก ในยุคแห่งความวุ่นวายและการต่อสู้ของไทระโนมาสกะ ไม่ได้มีเพียงแค่การปะทะกันของกองทัพซามูไรเท่านั้น แต่ยังมีการต่อสู้ในเงามืดที่ดำเนินไปอย่างลับๆ นั่นคือบทบาทของนินจา หรือผู้ที่เชี่ยวชาญด้านการจารกรรม และปฏิบัติการลับ แม้ว่าคำว่านินจาอาจจะยังไม่ถูกใช้ในความหมายที่เราคุ้นเคยในยุคเฮอัน แต่แนวคิดและทักษะของการสอดแนม การแทรกซึมและการลอบสังหารนั้น มีอยู่แล้วและมีบทบาทสำคัญในการรวบรวมข่าวสาร และบ่อนทำลายขวัญกำลังใจของศัตรู ในช่วงเวลาที่มาซากาโดะก่อการกบฏ ทั้งฝ่ายของเขาและฝ่ายราชสำนัก ต่างก็พยายามใช้สายลับในการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของอีกฝ่าย สายลับเหล่านี้จะแทรกซึมเข้าไปในพื้นที่ศัตรู เพื่อสืบข่าว วางแผนก่อวินาศกรรม หรือแม้กระทั่งลอบสังหารบุคคลสำคัญ มีตำนานเล่าว่ามาซากาโดะเองก็มีเครือข่ายสายลับที่แข็งแกร่ง ซึ่งช่วยให้เขารู้ความเคลื่อนไหวของกองทัพราชสำนักล่วงหน้าทำให้เขาสามารถวางแผนการรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในทางกลับกัน ราชสำนักก็ส่งสายลับของตนเองเข้ามาในพื้นที่ของมาซากาโดะเพื่อพยายามสืบหาจุดอ่อน และบ่อนทำลายกำลังใจของผู้ติดตามของเขาการต่อสู้ของมาซากาโดะจึงไม่ได้มีเพียงแค่การปะทะกันด้วยกำลังทหารแต่ยังรวมถึงการต่อสู้ทางสติปัญญาและข้อมูลข่าวสารในเงามืด ซึ่งเป็นส่วนสำคัญ ที่ทำให้เรื่องราวของเขาน่าสนใจและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น บทบาทของนินจาในความหมายที่กว้างขึ้น จึงเป็นเหมือนเงาที่เคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลัง การต่อสู้ครั้งสำคัญนี้ เป็นผู้ที่ช่วยพลิกผันสถานการณ์ และเพิ่มความลึกลับให้กับตำนานของไทระโนมาสะ กาโดะผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับทั้งศัตรูที่เปิดเผย และศัตรูที่ซ่อนเร้นอยู่ในเงามืด เรื่องราวของไทระโนะมาซากาโดะไม่ได้เป็นเพียงแค่บันทึกทางประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับการต่อสู้และการเมืองเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยตำนานและเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติ ที่ทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่น่าเกรงขามและลึกลับมากยิ่งขึ้น หนึ่งในตำนานที่โด่งดังที่สุด คือเรื่องราวที่ว่ามาซากาโดะสามารถแบ่งร่างออกเป็นหลายร่างได้ในสนามรบทำให้สัตว์อัตรูสับสนและไม่สามารถระบุตัวจริงของเขาได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เขารอดพ้นจากการถูกสังหารได้หลายครั้ง ตำนานนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการวางแผนและยุทธวิธีที่ชาญฉลาดของเขาในการหลอกล่อศัตรู นอกจากนี้หลังจากการเสียชีวิตของมาซากาโดะก็มีตำนานเล่าขานถึงวิญญาณไร้หัวของเขาที่ยังคงวนเวียนอยู่ และสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ ให้คนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณที่ศีรษะของเขาถูกนำไปแสดงที่เกียวโต เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่นิทานพื้นบ้าน แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อของผู้คนในยุคนั้น เกี่ยวกับพลังเหนือธรรมชาติและวิญญาณร้าย ตำนานเหล่านี้ทำให้มาซากาโดะกลายเป็นสัญลักษณ์ของความไม่ยอมแพ้ และพลังที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ บางคนเชื่อว่า ความสามารถที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป เรื่องราวเหนือธรรมชาติเหล่านี้ได้หล่อหลอมให้มาซากาโดะกลายเป็นบุคคลที่อยู่กึ่งกลาง ระหว่างประวัติศาสตร์และความเชื่อ ตำนานเหล่านี้ไม่ได้ลดทอนความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเขา แต่กลับเพิ่มความลึกลับและน่าค้นหาให้กับเรื่องราวของเขามากยิ่งขึ้น การสำรวจตำนานเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจถึงมุม มองของผู้คนในยุคเฮอันที่มีต่อไทระโนะมาซากาโดะและตอกย้ำว่าเขาไม่ใช่แค่ซามูไรธรรมดา แต่เป็นบุรุษผู้ที่ทิ้งร่องรอยอันลึกซึ้งไว้ทั้งในหน้าประวัติศาสตร์ และในโลกแห่งตำนาน แม้ว่าไทระโนะมาซากาโดะจะแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการรบที่เหนือชั้น และได้รับชัยชนะมานับครั้งไม่ถ้วน แต่การต่อสู้กับอำนาจของราชสำนักที่เหนือกว่านั้น ย่อมมีจุดจบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จุดจบของตำนานอันยิ่งใหญ่ของมาซากาโดะมาถึงในฤดูใบไม้ผลิของปี เก้าร้อยสี่ ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับกองทัพของไทระโนะซาดาโมรีลูกพี่ลูกน้องของเอินคาเองซึ่งได้รับมอบหมายจากราชสำนักให้มาปราบปรามมาซากาโดะ การต่อสู้ครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางสภาพอากาศที่เลวร้าย พายุฝนและลมแรงทำให้การมองเห็นและการเคลื่อนที่เป็นไปอย่างยากลำบาก ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของการรบ มาซากาโดะถูกธนูยิงเข้าที่หน้าผาก ซึ่งเป็นจุดอ่อนเดียวที่ตำนานเล่าว่าเขาไม่มีเกราะป้องกัน การบาดเจ็บครั้งนี้ทำให้เขาเสียชีวิตในสนามรบ และเป็นจุดสิ้นสุดของการกบฏครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ศีรษะของมาซากาโดะถูกตัดออกและนำไปแสดงที่เกียวโต เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงชะตากรรมของผู้ที่กล้าท้าทายอำนาจของจักรพันธ์ การเสียชีวิตของมาซากาโดะไม่ได้เป็นเพียงแค่เด็ดขาดของราชสำนักในยุคนั้นอย่างไรก็ตาม แม้ว่ามาซากาโดะจะพ่ายแพ้และเสียชีวิต แต่ชื่อของเขากลับไม่เคยถูกลืมเลือนไปจากประวัติศาสตร์ เขาได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านความอยุติธรรม และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายในยุคหลัง การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเขา คือการแสดงออกถึงความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยวที่ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตาและเป็นบทสรุปอันน่าเศร้า แต่ยิ่งใหญ่ของเรื่องราวของไทระโนะมาซากาโดะ ผู้ที่กล้าหาญพอที่จะท้าทายโลกทั้งใบเพื่อสิ่งที่เขาเชื่อมั่น เรื่องราวของไทระโนะมาซากาโดะอาจจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของเขา แต่ตำนานและผลกระทบของเขายังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ การศึกษาเรื่องราวของเขาอย่างลึกซึ้งทำให้เราได้เห็นถึงความจริงที่ถูกซ่อนเร้นมานานนับพันปี มาซากาโดะไม่ใช่แค่กบฏผู้บ้าคลั่งตามที่ประวัติศาสตร์ กระแสหลักอาจจะบันทึกไว้ แต่เขาคือบุรุษผู้ที่ถูกผลักดันให้ลุกขึ้นสู้ ด้วยความอยุติธรรมและความคับแค้นใจ เขาคือผู้นำที่กล้าหาญผู้ที่พยายามปกป้องประชาชนจากความกดขี่ของขุนนางท้องถิ่น และผู้ที่กล้าท้าทายอำนาจที่มองข้ามความทุกข์ยากของราษฎร การที่ราชสำนักเพิกเฉยต่อคำร้องขอความเป็นธรรมของเขาทำให้มาซากาโดะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องจับดาบขึ้นมาต่อสู้ เพื่อศักดิ์ศรีและเพื่อความอยู่รอดของตนเองอ่อมและผู้ติดตามเรื่องราวของเขาจึงเป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้เราเห็นว่า ประวัติศาสตร์ไม่ได้มีเพียงด้านเดียว และความจริงมักจะซับซ้อนกว่าที่เราคิด การที่เขาถูกตราหน้าว่าเป็นกบฏ สิ่งที่ถูกต้องแม้จะต้องเผชิญหน้ากับอำนาจที่เหนือกว่าก็ตาม การเดินทางผ่านเรื่องราวของไทระโนะมาซากาโดะในครั้งนี้ ได้เปลี่ยนมุมมองของผมที่มีต่อประวัติศาสตร์ซามูไรไปอย่างสิ้นเชิง และผมหวังว่ามันจะเปลี่ยนมุมมองของคุณเช่นกัน หากคุณชื่นชอบการเดินทางย้อนเวลา เพื่อค้นหาความจริงที่ถูกซ่อนเร้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญที่สุดคือกดติดตามช่อง Samurai Way หกสิบเก้า เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดเข้มข้นเกี่ยวกับซามูไรและนินจาในตอนต่อไป ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางแห่งซามูไรกับเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ